สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยนั้นก่อนไปชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเจลีกกันก่อนเลยครับ ชิมิสุเอสพัทครับพ่ายกับทางด้านวิโซโคเบไปศูนย์ประตูต่อสองโดยทางด้านวิโซโคเบนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ เก้า จากทางด้านโยชิโนริมุโตะ หลังจากนั้นครับในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับทางด้านของเลโอโอซากิครับมายิงประตูย้ำชัยชนะให้ทางด้านวิโซโกเบนะครับ เอาชนะทางด้านชิมิสุเอสพัทไป สองประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับ เมื่อคืนมีเตะหนึ่งคู่ครับ เมืองทองยูไนเต็ดครับเอาชนะทางด้านของราชบุรี เอฟ ซี ไป สองประตูต่อหนึ่ง โดยทางด้านเมืองทองนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สิบเก้า ครับจากลูกที่จุดโทษจากทางด้านการยิงของวิลเลียนยังป๊อป หลังจากนั้นครับทางด้านของวันเดลีอาร์ตมารินโยครับ ของราชบุรีมาตีเสมอในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นเกมทำท่าจะจบลงที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับแต่เมืองทองมาได้ประตูชัยนะครับในนาทีที่ แปดสิบ ครับจากทางด้านของวิลลี่ยังป๊อปจบเกมครับเมืองทองเอาชนะทางด้านราชบุรี เอฟ ซี ไป สองประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับเมื่อวานมีเตะหนึ่งคู่นะครับ กอเทอร์เฟิร์สครับพ่ายกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งประตูต่อสาม โดยทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนั้นได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สิบ ครับจากโทมัสมุลเลอร์ หลังจากนั้นครับในนาทีที่ สามสิบเอ็ด ครับ โยชัวคิมมิดครับมายิงให้บาเยิร์นหนีเป็น สองประตูต่อศูนย์ครับจบครึ่งแรกจบที่สกอร์ สองศูนย์ นะครับ ครึ่งหลังครับเริ่มต้นมาได้ไม่กี่นาทีครับทางด้านปาวาสครับไปโดนใบแดงไล่ออกในนาทีที่ สี่สิบแปด หลังจากนั้นครับบาเยิร์นเหลือ สิบ คนนะครับบาเยิร์นมาได้ประตูหนีห่างเป็น สามศูนย์ ครับในนาทีที่ หกสิบแปด จากการทำเข้าประตูตัวเองของเซบาสเตียนกินเบก หลังจากนั้นเกมทำท่าจะจบที่ สามศูนย์ ครับแต่ทางด้านกอร์ทูเฟิร์สครับมาได้ประตูตีไข่แตกในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับจากทางด้านของเซดิกอิทเทนจบเกมครับกอร์ทูเฟิร์สพ่ายกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งประตูต่อสาม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยูเครนกันบ้างครับโคลอสครับพ่ายกับทางด้านวอสคาโปตาวาไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกีอันเตครับเอาชนะด้านเบซิตัสไป สองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนเรียลโซซิดัดบีครับพ่ายกับทางด้านอูเอสกาไป ศูนย์ประตูต่อสอง และทางด้านอเมเรียครับเอาชนะทางด้านเตเนริเฟ่ไป สามประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษบาโลเอาชนะด้านนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไป สองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลจูปิเล่โปลีของเบลเยียมคาบูธครับเสมอกันทางด้านของเอเวลี่ลูเวนครับไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษโคเวนที่เอาชนะด้านปีเตอร์โบโลไป สามประตูต่อศูนย์ และทางด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับเอาชนะทางด้านของ คิว พี อาร์ ไป สองประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศส ดียงครับพ่ายกับทางด้านวาลองเซียนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งโซโซ่เสมอกับทางด้านของโอแซไปศูนย์ประตูต่อศูนย์โรเดลเสมอกับทางด้านของเกนนอร์มอลฟู้ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเถาวันอูเอสเสมอกับเกงกองไปสองประตูต่อสอง พี เอ ยู พ่ายกับทางด้านดักควิดไปหนึ่งประตูต่อสองนีออเอาชนะทางด้านปารีส เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนีมพ่ายกับทางด้านเลออาฟไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและทางด้านนองซี่ครับเสมอกับทางด้านอาเมียงไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สำหรับ ผลฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสนะครับตอนนี้นะครับยังแข่งอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะสรุปใต้คอมเมนต์นะครับซึ่ง คู่ที่จบไปแล้วนะครับก็คือทางด้านของ สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ เอาชนะทางด้านของมาริติโมนะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนคู่ที่กำลังแข่งในตอนนี้นะครับ จะเป็นทางด้านของ กิมบีเซนเต้นะครับกับทางด้าน เอฟ ซี ปอร์โต้ตอนนี้ครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายนะครับยังเสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเดี๋ยวยังไงผมจะสรุปไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกส มาดูในส่วนของผลฟุตบอลฟินแลนด์กันบ้างครับวิตอเรียซิตคอฟครับเสมอกับทางด้านดุลลาปาร์คไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอันติครับพ่ายกับทางด้านของ เซโลโจกาไปหนึ่งประตูต่อหก ผลฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันไฮเดนไฮม์เอาชนะด้านดาร์มสตัดไปสองประตูต่อหนึ่ง และทางด้านของเรดเกนสบวกครับเอาชนะด้านของเอสเกเบียเอานะครับไปสอง สามประตูต่อสอง สำหรับโปรแกรมฟุตบอลนะครับที่แข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของผลฟุตบอลมีฟุตบอลเคลีกนะครับสี่คู่คู่แรกจะเตะเวลาเที่ยงตรงครับโปฮังสติลเลอร์พบกับเจจูยูไนเต็ด คู่บ่ายสองครึ่งจะเป็นอุซานฮุนไดพบกับทางด้านของกวางจู เอฟ ซี นะครับ คู่ห้าโมงเย็นอีกสองคู่ครับจะเป็นชุนบักมอเตอร์พบกับอินชอนยูไนเต็ดและคู่สุดท้ายจะเป็นแดกู เอฟ ซี พบกับซูวอน เอฟ ซี นะครับ ในส่วนของเจลีกครับมีลงสนามสี่คู่ครับคู่แรกจะเตะเวลาเที่ยงตรงครับเวสกัสเซนไดพบกับโตโกชิมะวอติดคู่บ่ายโมงตรงจะเป็น เอฟ ซี โตเกียวพบอุระวะเรดไดมอนด์คู่สี่โมงเย็นจะเป็นทางด้านโยโกฮาม่า เอฟ ซี พบกับโยโกฮาม่ามารินอสและคู่ห้าโมงเย็นครับจะเป็นทางด้านของอาวิป้าฟุกุโอกะพบกับทางด้านซากันโทซู ในส่วนของโปรแกรมไทยลีกสองนะครับวันนี้มีลงสนามทั้งหมดห้าคู่นะครับคู่แรกจะเตะเวลาห้าโมงเย็นนะครับอันนี้เวลาไม่แน่นอนนะครับพอดีทางเว็บเขาอัปเดต ให้ผมไม่แน่นอนครับแต่ก็อันนี้เป็นเวลาคร่าวๆนะครับก็จะมีระนองยูไนเต็ดพบลำพูนวอริเออร์คู่ห้าโมงครึ่งจะเป็นแพร่ยูไนเต็ดพบขอนแก่น เอฟ ซี คู่หกโมงเย็นอีกสองคู่ครับจะเป็นชัยนาทฮอนบิลพบกับทางด้านสุโขทัย เอฟ ซี และก็ทางด้านราชนาวีพบราชประชา ส่วนคู่หนึ่งทุ่มนะครับจะเป็นลำปาง เอฟ ซี พบกับระยอง เอฟ ซี นะครับ ในส่วนของโปรแกรมไทยพรีเมียร์ลีกครับมีลงสนามสามคู่ครับ คู่แรกจะเตะเวลาห้าโมงครึ่งครับก็จะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบแบงคอกยูไนเต็ด คู่หกโมงเย็นมีสองคู่นะครับเชียงรายยูไนเต็ดพบประจวบ เอฟ ซี คู่นี้ช่องห้าถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดพบชลบุรี เอฟ ซี คู่นี้ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าถ่ายทอดสดนะครับสำหรับคู่ขอนแก่น ในส่วนของโปรแกรมซูเปอร์ลีกของตุรกีครับมีลงสนามสามคู่ครับคู่แรกจะเตะเวลาห้าโมงครึ่งชีวัสสเปอร์พบกับทางด้านของคารากุมลัส และคู่สองทุ่มจะเป็นอันตยาสเปอร์พบกับทางด้านมารยาสเปอร์ คู่ห้าทุ่มจะเป็นทางด้านของอานันอาดาน่าเดเมียสเปอร์นะครับจะพบกับทางด้านของ แกสซิเทปนะครับ ในส่วนของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกของยูเครนครับมีลงสนามสามคู่ครับคู่แรกจะเตะเวลาหกโมงเย็นนะครับก็จะเป็นอเล็กซานเดรียนะครับพบกับ เอฟ ซี มาริอุสพอนะครับคู่สามทุ่มจะเป็นชัตเตอร์โดเนตพบกับ เวลเลต คู่ห้าทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นลาสพบกับเดนาโมเคียฟ ในส่วนของพรีเมียร์ลีกของรัสเซียครับมีลงสนามสามคู่ครับคู่แรกจะเตะเวลาหกโมงเย็นครับคิมกิพบกับโลโคโมทีฟมอสโก คู่สองทุ่มครึ่งจะเป็นซินิเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กพบกับเคียยาโซเวตอฟและคู่ห้าทุ่มจะเป็นสปาร์ตักมอสโกพบกับ เอฟ ซี ยูฟ่า ในส่วนของโปรแกรมลีกาสองของเยอรมันครับมีลงสนามสี่คู่ครับโดยสามคู่แรกนั้นจะเตะพร้อมกันเวลาหกโมงครึ่งคาคูพบกับซังพาลีอิงโกสตัดพบดุยเซดอฟพาเดอร์บอนพบโฮเทลคิว ส่วนอีกคู่หนึ่งจะเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งครับเป็นลอสต็อกพบชาลเก้ศูนย์สี่ ในส่วนของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับมีลงสนามทั้งหมดนะครับเจ็ดคู่ โดยสองคู่แรกครับจะเตะพร้อมกันนะครับเวลาหกโมงครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบแอสตันวิลล่า ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นเชลซีครับพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ พี พี ที วี เอช ดี ถ่ายทอดสดนะครับ ส่วนคู่สามทุ่มนะครับก็จะมีอีกสี่คู่นะครับก็จะมีวัตฟอร์ดพบนิวคาสเซิล เลสเตอร์ซิตี้พบเบิร์นลีย์ลีดยูไนเต็ดพบเวสต์แฮมและเอเวอร์ตันพบนอริชนะครับ ในส่วนของคู่ดึกนะครับจะเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งจะเป็นแบรนท์ฟอร์ดพบลิเวอร์พูล ในส่วนของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับวันนี้มีลงสนามทั้งหมดนะครับสิบคู่คู่แรกจะเตะเวลาหกโมงครึ่งครับเรดดิ้งพบมิดเดิลสโบร์ แล้วก็คู่ที่เหลือครับจะแข่งพร้อมกันเวลาสามทุ่มนะครับก็จะมีสวอนซีพบฮันเดอร์ฟิลด์สโต๊กซิตี้พบฮันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบดาร์บี้นอตติงแฮมฟอเรสต์พบมิลวอลบริสตอลพบฟูแลมบอร์นมัธพบลูตันแบล็กพูลพบบาร์ลีย์ แบล็กเบิร์นพบคาร์ดิฟและเบอร์มิงแฮมพบเบตันนะครับ ในส่วนของลาลิก้าสเปนครับมีลงสนาม สี่ คู่ครับ คู่แรกจะเตะเวลา หนึ่งทุ่ม อาราเบสพบแอตเลติโกมาดริดคู่นี้บีอิงสปอร์ตหนึ่งถ่ายทอดสด ส่วนคู่สามทุ่มสิบห้าครับเป็นวาเลนเซียพบแอตเลติกบิลเบานะครับคู่นี้บีอิงสปอร์ตหนึ่งก็ถ่ายทอดสด ส่วนคู่ห้าทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นเซบีย่าพบเอ็นบันยอน และคู่ดึกสุดครับเวลาตีสองเรอัลมาดริดจะพบกับบียาร์เรอัล ในส่วนของซีเรียบีของอิตาลีครับมีลงสนามทั้งหมด หก คู่ สี่ คู่แรกครับจะเตะพร้อมกันครับเวลาหนึ่งทุ่มมอนซาพบบอนเดโนเน่โคโมพบเบเวนโตซินตาเดล่าพบเลเช่และอาร์โคลีพบเวชานะครับ ในส่วนคู่ถัดมาจะเตะเวลาสามทุ่มสิบห้าเลจีน่าพบโฟซิโนเน่และคู่ดึกสุดเวลาห้าทุ่มครึ่งครับจะเป็นโคเซนซาพบโคโตเน่ครับ ในส่วนของลีกเดอร์ของฝรั่งเศสมีลงสนามหนึ่งคู่ครับเตะเวลาสองทุ่มบาสเตียจะพบอายาซิโอ ในส่วนของซีเรียอาของอิตาลีมีลงสนามทั้งหมดสามคู่ครับคู่แรกจะเตะเวลาสองทุ่มจะเป็นสเปเชียพบเอซีมิลานคู่นี้บีอิงสปอร์ตสองถ่ายทอดสด คู่ห้าทุ่มครึ่งจะเป็นอินเตอร์มิลานพบอตาลันตาคู่นี้บีอิงสปอร์ตสองถ่ายทอดสดและคู่ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับจะเป็นเจโนพบเวโรนา ในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับวันนี้มีลงสนามทั้งหมดหกคู่โดยห้าคู่แรกครับจะเตะพร้อมกันครับเวลาสองทุ่มครึ่งยูเนียนเบอร์ลินพบอาร์เมเนียบิเลเฟล ไลซิกพบแฮร์ธ่าเบอร์ลินคู่นี้ พี พี ที วี เอส ดี ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตพบโคโลนเลเวอร์คูเซ่นพบไมล์แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์พบโวล์ฟบวก ส่วนคู่ดึกสุดจะเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นมิเชนกักบักพบดอร์ทมุนด์คู่นี้ พี พี ที วี เอส ดี ถ่ายทอดสด ในส่วนของลีกทูอังกฤษครับวันนี้มีลงสนามทั้งหมด สิบคู่นะครับถ้าผมดูไม่ผิดนะครับยังไงถ้าผิดต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ โดยทุกคู่จะเตะพร้อมกันครับเวลาสามทุ่มครับก็จะมีทางด้านของวอร์ซอพบบริสตอลโรเวอร์สวีดอนพบโคเชสเตอร์ชาร์ตันยูไนเต็ดพบคาร์ไลสคันทอปพบพอร์ตเวล เซาฟอร์ดพบนอตแฮมฟอเรสต์ขอประทานอภัยครับเป็นนอตแฮมตันนะครับ โลเดลครับพบโฮแฮมเลตันโอเรียนพบทางด้านเมนฟิลด์ฮาร์ดี้พูลพบเอเชเตอร์ฮาโลเกตทาวพบสตีฟเนตฟอเรนกรีนพบทันสเมียและคอรีทาวพบแบดฟอร์ดนะครับ ในส่วนของลีกวันอังกฤษนะครับวันนี้ก็มีลงสนามทั้งหมดนะครับสิบสองคู่โดยทั้งสิบสองคู่ครับจะเตะพร้อมกันเวลาสามทุ่มก็จะมีวีแกนพบเชอร์เนมซันเดอร์แลนด์พบโบตันชูบิลลี่พบ เอฟ ซี วิมเบิลดัน ลอตเทอร์แฮมพบคูอเล็กซานดาพีมัตพบดอนคาร์เตอร์ออฟฟอร์ดยูไนเต็ดพบจีริงแฮมมอร์แคมพบทางด้านเอ็กลินตัน มิลตันคินดอนพบวีคอมอิสวิตพบเชฟเวนเดย์ ชาลตันพบพอร์ตสมาร์ทแคมบริดจ์พบพีวูดทาวน์และทางด้านเบอร์ตันอัลเบียนครับพบลิงคอน ในส่วนของเซกุนด้าลีกาของสเปนมีลงสนาม สาม คู่ คู่แรกจะเตะเวลา สามทุ่ม ยูดีไอซ่านะครับจะพบกับบูกอส ส่วนอีก สอง คู่จะลงสนามพร้อมกันเวลา ห้าทุ่มสิบห้า ลาพามัสพบบอนเตเฟเรนา อัมเมเรเบียตาพบเออีบา ในส่วนของพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์มีลงสนาม สาม คู่ โดยทั้ง สาม คู่จะเตะพร้อมกันครับเวลา สามทุ่ม มาเทอร์วิลพบลอตเคาน์ตี้ ฮาร์ทพบลิฟวินตัน ดันดีพบเรนเจอร์ ในส่วนของจูปิเล่โปลีของเบลเยียมมีลงสนาม สาม คู่ครับ คู่แรกจะเตะเวลา สามทุ่มสิบห้า เบียร์ช็อตพบทางด้านของยูเพน คู่ ห้าทุ่มครึ่งจะเป็นซาวาแกมพบคอไทและคู่ตีหนึ่งสี่สิบห้าจะเป็นสตองดาริอาร์ตพบแซงซุยดอง ในส่วนของ เอ ดี วี ซี ของฮอลแลนด์มีลงสนามทั้งหมด ห้า คู่ คู่แรกจะเตะเวลา สามทุ่มครึ่ง วิลเลียนทเวพบ พี เอส วี ไอเอลเฟน ส่วนอีก สอง คู่จะเตะพร้อมกันครับ เวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า วินเทจอาร์เนมพบฟอยตูน อาแจกอัมสเตอร์ดัมพบกอนนิงเกน แล้วก็ สอง คู่สุดท้ายครับจะเตะพร้อมกันเวลาตีสอง อูทักพบชโว และเฟเยนูร์ดพบกับ เอ็น ซี ไนมาเกน ในส่วนของโปรแกรมพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกส จะมีลงสนามทั้งหมดครับ สาม คู่ โดยคู่แรกจะเตะเวลา สามทุ่มครึ่ง โมเรเลนพบอาราก้า แล้วก็คู่เที่ยงคืนจะเป็นวิกตอเรียกิมมาไลพบเบนฟิก้า ส่วนคู่ตีสองครึ่งจะเป็นดันเตล่าพบฟามาริเคา ในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสมีลงสนามทั้งหมด สี่ คู่ คู่แรกครับจะเตะเวลา สี่ทุ่ม เซงเอเตียนพบนีส คู่เที่ยงคืนจะเป็นสตาร์บุกพบลิว คู่ตีสองอีกสองคู่ครับ ก็จะมีเปเชพบทางด้านมองเปริเย่ คู่นี้บีอิงสปอร์ตสองถ่ายทอดสด และอีกคู่หนึ่งจะเป็นลียงครับ พบกับลอริยอง ในส่วนของออสเวนคานของสวีเดนครับ มีลงสนามหนึ่งคู่ จะเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ มันโมพบโอเลโบ ในส่วนของซูเปอร์ลีกของสวิตเซอร์แลนด์ มีลงสนามสองคู่ครับ คู่แรกจะเตะเวลาห้าทุ่ม ยังบอยครับจะพบกับทางด้านของเซนกันเล่น และอีกคู่หนึ่งจะเตะเวลาตีหนึ่งครึ่ง เซอร์เวต เอฟ ซี ครับจะพบกับ เอฟ ซี โรซาน เอ่อ แล้วตอนนี้ผลล่าสุดนะครับของ ฟุตบอล อ่า พรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสนะครับ คู่ระหว่างกิเวเซนเต้กับ เอฟ ซี ปอร์โต้ครับ ตอนนี้เหลืออีก ห้า นาทีจะจบเกมนะครับ ยังเสมออยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผม นี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพจ YouTube รวมถึง Facebook modsunk Channel เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ